เขาเป็นใครหนอ เขาเป็นใครหนาล่าสุดเพจท่านเปาออกมาแฉนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ในวงการบันเทิง หลังมีดาราระดับตัวแม่รายหนึ่ง ถูกกล่าวหาว่าชักชวนเพื่อนๆให้ร่วมลงทุน โดยอ้างผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยและปันผล แต่สุดท้ายกลับผิดนัดชำระ บางคนถูกยืมเงินแล้วไม่ได้คืน จนยอดความเสียหายรวมพุ่งกว่า สี่ร้อย ล้านบาทครับข้อมูลจากคนใกล้ชิดเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ยังมีนักแสดงดารา คนในวงการหลายรายรวมถึงเพื่อนสนิทในแก๊ง ต่างหลงเชื่อเพราะว่ารู้จักกันมานาน บางคนเนี่ยทุ่มทุนจนเสียหายหลักร้อยล้าน แต่ว่าพอทวงถามกลับไม่ได้เงินตามที่ตกลงกันไว้ ซึ่งยอดความเสียหายของนักแสดงแต่ละคนมีตั้งแต่หลักสิบล้านไปจนถึงหลักร้อยล้านเลยครับ มีดาราสาวชื่อดังคนหนึ่งถึงขั้นได้รับผลกระทบหนักจนเงินเก็บที่หามาได้จากงานแสดงเนี่ยหายวับจนแทบตั้งหลักไม่ทัน ตอนนี้เพื่อนร่วมแก๊งรวมถึงคนที่เคยทำธุรกิจด้วยกัน กำลังเตรียมนำหลักฐานเดินหน้าแจ้งความ หลังจากพยายามเคลียร์กันหลังบ้านแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จครับ อีกประเด็นที่ถูกจับตาก็คือมีการพูดถึงบุคคลใกล้ชิดดาราคนดังนะครับ ว่าอาจจะรับรู้เรื่องนี้ด้วยหรือไม่แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีฝ่ายใดออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ คาดว่าในเร็วๆนี้ผู้เสียหายหลายรายอาจจะเริ่มออกมาให้ข้อมูล และเดินหน้าดำเนินคดี บางรายถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะเชื่อใจเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานานครับ